โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นสร้างสวนสนุกอีกแล้วนะครับในเกม Mini World นะครับ อันนี้ภาคสองเนาะ หลังจากตอนที่แล้วที่เราสร้างรถไฟนะ อันนี้ผมก็สร้างเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้น่าเล่นไหมครับทุกคนนี่ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาแบบ ผมจะมาต่อรางนะ ผมจะ ผมไม่เคยต่อรางเลยอะผมจะดูว่ามันยังไงอะผม ผมเคยแต่ใน Minecraft อะ ผมเคยแต่ Minecraft ใช่ไหม ผมจะลองซ้อมดู ใครที่รู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เราลอง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค ลำบาก ลำบากแล้วเราอะโอเค เอ้า นี่นะ ถูกปะเนี่ย เอ้า เหมือน เหมือนจะไม่ถูกนะครับ มันยากอะ มันยาก ลองลองวางไป แล้วก็ อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว โอเคนะ ก็เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ รถไฟของเรานี่อาจจะดูแบบน่าเล่นนิดนึงนะ แล้วเราจะไปลองเล่นกันเลย
นี่เลยนะ
ขณะนี้เราก็กำลังนั่งไปที่รถไฟเหาะแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห นี่ตีลังกานะ โอ้โห โอ้โห คนนี้อ้วกแตกแน่นอนนะ อันนี้ โอ้โห ขณะนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถไฟนะครับ อ้าว เฉียงไปตรงนี้แล้ว วู้ฮู้ ตึงตึง อันนี้แบกโลงเนาะ เมื่อกี้ไม่เคย เมื่อกี้มีคนแบบไม่เห็นการแบกโลง นี่วืบ อ้าวให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย